ครับอันนี้เรือลูกค้าส่งมานะครับลูกค้าบอกว่าพี่เก็บงานให้หน่อยนะครับเป็นเรือเก่าแล้วนะครับ มาดูปัญหานะครับ ท้ายเรือนะครับแตกนะครับ แล้วก็ตรงแป้นตรงนี้ถอดไม่ออกนะครับน็อตมันตายเลยนะครับสามตัวนี้รู้สึกจะหลุดไปตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ปัญหาของคุณลูกค้านะแล้วก็พวกเก็บสีรายละเอียดที่มันถลอกอย่างนี้เห็นไหมครับนี่ เยินเลยนะครับแล้วก็ใต้ท้องนะครับ ลักษณะนี้เห็นไหมตรงมุมเนี่ยทั้งหมดเลย จะมีปัญหาอยู่แล้วก็บกสีถลอกอันนี้เป็นงานเก็บสีนะครับแล้วก็วางเครื่องนะครับ ทีนี้ปัญหานะครับแป้นเนี้ยผมยังไม่รู้เลยจะออกยังไงนะครับแล้วก็คุณลูกค้าก็ส่งชุดหางมาแบบนี้ ลักษณะนี้นะครับซึ่ง ปัญหาของหางรุ่นนี้นะครับกับหางตัวเก่าสังเกตนะ ดูแป้น อันนี้แป้นเขาจะเป็นแนวขวางกับเรือนะครับส่วนแป้นอันนี้นะครับจะเป็นแป้นแนวนอน นี่ลักษณะนี้ซึ่งมันยึดไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันวางมันวางมันวางจะไม่พอดีนะครับมันมีระยะอยู่เห็นไหมมันจะไม่มีค่ายึดเลย เอ่ออันนี้ยังไม่รู้เลยว่าต้องแก้ไงเดี๋ยวค่อยๆนึกก่อนปัญหาคือต้องเอาแป้นตรงนี้ออกออกมาให้ได้ก่อนนะครับตอนนี้มันออกไม่ได้เลยครับน็อตตายไปเลย ปัญหาแผลใหญ่คือตรงนี้นะครับแล้วก็ท้ายเรือตรงนี้แตกนะครับ อ่าลองดูนะครับพี่อันเนี้ยผมขัดเรียบให้แล้ว นะครับ แล้วฝั่งท้ายเรือตรงนี้ใช่ไหมที่ที่ว่ามันแหว่งไปนะครับผม ผมก็เอาไม้ลง นี่ลักษณะนี้สองฝั่งเท่ากันนะนี่เท่ากันแล้ว เสียเวลาขัดหน่อย นะครับส่วนท้องเรือนะครับ นี่ด้านนี้ อันนี้ก็เอาขัดทำความสะอาดผมว่าท้องเรือเขายังดีอยู่พี่ ตรงนี้อาจจะโป๊ขึ้นมาเนี่ยผมโป๊มานิดนึงแล้วเดี๋ยวผมก็ขัดแล้วอาจจะลงสีเทียบเทียบสีให้นะครับ ส่วนไอ้คราบเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมขัดออกหรือเปล่าอันนี้ขัดไปแล้วรอบนึงก็ได้แค่นี้ก็ดีขึ้นนะครับก็เหลือเหลือเก็บอีกหน่อยนึง ส่วนไอ้แป้นนี่เอาออกมาแล้วนะครับแล้วผมก็ต้องหยอดกาวปิดรูไว้นะครับเพราะรูมันเวอร์ออกมาเลยนะครับรูไปเริ่มเลย อันนี้ผมใช้เศษไม้ เป็นผงๆดันลงไปแล้วก็หยอดค่อยๆหยอดทีละชั้นทีละชั้นขึ้นมานะครับให้มันเต็ม นะครับสองฝั่ง เอาละทีนี้นะครับผมประกอบเสร็จแล้วนะมามาดูนะครับ แผลที่แตกนะครับจาก ที่ผมอธิบายไปครั้งที่แล้วนะครับด้านนี้นะครับก็คุยกับลูกค้าแล้วบอกว่าเอาสีแต้มตามนี้เลยนะครับก็ทำเป็นสีแดงไปให้นะครับก็เรียบร้อยขึ้นส่วนท้องนะครับนี่ ก็สรุป ทำสีใหม่อันนี้ทำสีทั้ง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 แผ่นเลยนะครับ โอเคแล้วก็ชุดไฟนะครับอันนี้ผมวางให้แล้วนะครับ อ่ามาดูในส่วนของชุดไฟกันนะครับ ชุดไฟอันนี้นะครับจะเป็นของคุณลูกค้านะครับทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นแบตเตอรี่อันนี้เป็นของผมอ๋อ servo servo เป็นของผมนะครับ เดี๋ยว อ่ามาดูนะครับซ้ายขวา นะกระดิกเรียบร้อยนะครับ โอ้สุด อ่าเร่งนะครับอันนี้ต้องจับนิดนึง ประมาณนี้ โอ้แต่เบาๆก็พุ่งซะแล้ว